มันจะทำให้หลักเราดีเราไม่ต้อง ผมไม่ไหนพุ่งแน่นอนแน่น ปั้งแน่น
เอ้า
แน่นถูกไหมฮะเราออกได้เต็มแรงเพราะว่าขาหลังเรายืนไว้แล้วเต็มแล้วเราล็อกไว้แล้ว ถูกไหมฮะ รู้สึกไหมว่ามันแน่นขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดเราขาหลังเข้าไปนี่มันรับรองไม่มีทางแน่นเพราะขาหลังเราเปิดเราลอย จะแรงกว่าครับ ป้างนะเยี่ยมครับเนี่ยสวยแล้วแยบลองทีครับลองแยบดูดีๆป้างเนี่ยสวยไหมรู้สึกดีไหม
ดีครับ
แน่นมันจะแน่นขึ้นลองแยบดูดีครับ ป้างสวยงามครับนั่นแหละลองจริงครับ ป้างสวยนี่ลองต่อยขวาให้ดูนะครับต่อยขวาให้ผมดูหน่อย ต่อยขวาให้ผมดูหน่อยขวาทิ้งเลยทิ้งขวาปุ้ง จริงครับ ผมจะได้แก้ไขแบบนี้เวลาต่อยขวาเนี่ย ถูกต้องเราต่อยแล้วเราเปิดนี่ถูกต้องแล้ว
ครับ
ถูกต้อง ถ้าลองอย่างนี้นะครับถ้าไปอย่างนี้ได้หน่อย มันจะไปได้หน่อยนึงนะอยู่ที่ขานะครับอยู่ที่เท้า